สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานกำแพงหินครับก่อกำแพงหินครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ แล้วก็ขัดแนวครับ อันนี้จะเป็นแถบน้ำล้างครับ ตอนนี้คือน้ำแห้งนะครับ ความสูงที่ห้าเมตรนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะยาแนวและกรีดลายนะครับ อันนี้คือปูนยังไม่แห้งนะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามครับช่างนุพัทยาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ แบบนี้ก็ต้องต่อไปอีกนะครับ คือตอนนี้ทำเป็นทางรถวิ่งนะครับ จะทำเป็นสะพานนะครับแถบโน้น ครับฝากผลงานด้วยครับช่างนุพัทยาครับ สวัสดีครับ